สวัสดีนะคะทุกคน แวะมาทักทายค่ะ อุ๊ย ตายแล้วเสียงแหบ ไลฟ์เมื่อวานนี้ก็หายนะคะ ตอนเย็นๆน่ะ สงสัยมันจะนานไปหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำใหม่ อู้หูเย็นเย็นเย็นนะคะ อากาศ ลบหนึ่งลบสองอยู่ค่ะ แต่แดดนะคะ แต่ก็ อืม เดี๋ยวต้องขอใส่ถุงมือหน่อย สวัสดีนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ โชว์พลังแสงตะวันนะคะ วันใหม่โอกาสใหม่ค่ะ อืม เดี๋ยวส่องมองไม่เห็นเลยค่ะว่า เป็นยัง เอ้า ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยว สวยนะ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่ง ใส่ถุงมือหน่อย โอ้ย เย็นเย็นมากๆค่ะ ใส่ถุงมือ สวัสดีค่ะทุกคน Hej hej alla. God morgon, det var kallt ute idag. Oh, minut. Minutgrader, men på i solen det höst. Hoppas ni har en trevlig fredag. สวัสดีนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ หลายคนก็ทำงานกันใช่ไหมคะ ส่วนตัวเดี๋ยวก็หมดเวลาวิ่งเล่นแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ท้องฟ้าเนาะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะคะ ไม่เอ่ยชื่อนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย ขนาดแค่ห้าร้อยกว่านะคะ ยังตอบไม่ตอบไม่ทันนะคะ ถ้า <laughs> ถ้าเราไม่ได้มีเวลามากพอนะคะ บางครั้งก็ต้องตอบใช่ไหมคะ เราไม่ละเลย ให้ใจทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวกลับไปดูแสงแดด บางครั้งนะคะ อุ้ย มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าไม่รูปภาพเป็นยังไง อุ้ย เมื่อวาน เมื่อวันก่อนนู้นก็ติดบ้านชาวบ้านเขาอีก ถ้า <coughs> ถ้าไลฟ์สด ยี่สิบ นาทีขึ้นไปรู้สึกว่าโทรศัพท์มันรวนนะคะ อยากจะไลฟ์เยอะๆเหมือนกันค่ะ หนาวหนาวหนาวสวัสดีค่ะ ใครว่างก็แวะมาเดินเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ เช้าๆหน้าก็จะยาก <laughs> ขอโทษนะคะ ก็ป่าเดิม เดี๋ยวฟังเสียงนก <laughs> เสียงหวาน คุยอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> คนรักธรรมชาติก็จะ ไลฟ์ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ทำงานก็ไม่ได้อยู่ แบบนี้นะคะ นอกจากวันหยุด <laughs> จิ๊บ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  เขาบอกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ นกเขาไม่ต้องการอะไรมากเลยใช่ไหมคะ แค่อาหารแล้วก็ที่อยู่ บางครั้งเห็นนกแล้วก็ เอาคติอันนี้มาเตือนใจนะคะ ก็ แต่คนเราก็ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องมีบ้าง ชมธรรมชาตินะคะ ไม่ เช้า เช้าเช้า ตื่นมา อ๋อ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย สม ชิดหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แดดดีนะคะ แต่หนาวเยือกเย็นมากเลยค่ะ <laughs> จริงๆแล้ว ขอบคุณนะคะที่กดไลค์เข้ามาชมค่ะ ป่านี้ก็ ป่า ออกมาเดินเล่นนะคะ หาเห็ด สวัสดีนะคะ เห็ดผึ้งนะคะ ป่านี้ข้างบ้าน คนบะ คนสวีเดนเขาไม่กินกันนะคะ แต่เราเริ่มจะกินเป็นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะว่า มือใหม่ มือใหม่ก็ บางครั้งก็ถ้า ถ้าไลฟ์ ถ้าไลฟ์ยี่สิบนาทีขึ้นไปโทรศัพท์มันโหลด ติดนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต แรงนะคะ พอดีมันรัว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 ใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็เลย ก็เลยเอาออกนะคะ ไม่ได้เซฟไว้เมื่อวานนี้ ออกมาเดินตอนเย็นสองทุ่มกว่ายังสว่างอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ อุ้ย สามโมงเช้าแล้ว <laughs> สามโมงแล้วเหรอนี่ เวลาเดินเร็วจังเลย ว่าจะอ่านหนังสืออีกนะคะ ก็ เป็นอะไรที่อ่านแล้ว อ่านแล้วมันไม่ได้ภาคปฏิบัติมันก็จะลืมนะคะ ต้องอ่านไปแล้วก็ทำไปอะไรอย่างนี้ อืม ตรงนี้ดีหน่อยนะคะ ให้เห็น <coughs> สวัสดีค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าจะเรียนอ่านหนังสือทำใบขับขี่รถพ่วงนะคะ คือไม่รู้สงสัย ไม่ต้อง ก็ ก็คงจะไปสอบแล้วก็ ไปสอบแล้วก็รอถ้าผ่านก็ผ่าน มันก็ไม่ง่ายนะคะภาษา อีกอย่างเราก็ไม่มีรถเป็นของตัวเอง มันก็ไม่ได้คลุกคลีใช่ไหมคะ แต่ใจก็รักไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอาแค่สิบ สิบกว่านาทีเนาะ เดี๋ยววันจันทร์ก็ทั้งเรียนทั้งทำงานเลยค่ะ วันนี้ก็วิ่งเล่นไปก่อนนะคะ ความสุขเล็กๆ แบ่งปันนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ Hej då allihopa, tack så mycket för ni tittar. Hej då så länge. บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ใครที่มาชม <laughs> จะไปแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อน สิบกว่านาทีก็กำลังพอดีนะคะ ถ้าไม่รักกันจริงก็คงจะไม่ตามกันใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย